คำเตือน คลิปนี้มีการใช้งานศัพท์เฉพาะ และมีการพูดถึงตัวเกม Shadowverse ภาคเก่า หรืออาจจะมีการพูดถึงการ์ดเกมตัวอื่นเพื่อการเปรียบเทียบด้วย หากคุณตามไม่ทัน คุณสามารถที่จะเม้นถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ขอให้เม้นอย่างสุภาพด้วย หากคุณคอมเมนต์อย่างไม่สุภาพเนี่ย ผมจะไล่ชกคุณทันที คือถ้าเกิดว่ามันเรื้อนมากๆเนี่ย ผมก็จะบล็อกคุณออกจากช่องไปด้วยครับ ขอให้ปฏิบัติตาม ถือว่าผมเตือนแล้ว เอาละ คลิปนี้มันจะเป็น part 3ของการส่อง Effect การ์ดใหม่ของไอตัว Shadowverse World Beyond เนี่ยเนาะ โดยมันจะเป็นการ์ดใหม่ในแพ็ค Infinity Evolve เนี่ยครับ ที่มันจะมาในวันที่ 17 เนี่ยเนาะ แล้วในคลิปนี้มันจะมีการ์ดใหม่ทั้งหมด 7 ใบให้เราพูดถึงกัน ใบแรกคือใบทองของเอล ใบต่อมาคือใบทองของ Nemesis และต่อด้วย Legend ของ Bishop รวมถึงโกของ Bishop ด้วย อันนี้ใบที่ 4 ครับ แล้วก็ใบที่ 5 เป็น Legend ของไอ Abyss ของ Nightmare เนี่ย แล้วก็ใบที่ 6 เป็นโกของ Dragon และใบที่ 7 ใบสุดท้ายเป็นไออันนี้Legend ของ Nemesis ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวก็มาดูไอใบนี้กันก่อนเลย ไอตัวใบทองของเอลเนี่ย อันนี้เป็นซินเทียเวอร์ชันใหม่ คือในเกมภาคเก่าเนี่ยมีซินเทียมาประมาณ 2-3 เวอร์ชันแล้ว ไอเวอร์ชันใหม่ของภาคใหม่เนี่ย มันเป็น 443 ที่เรียก fairy 2 ตัวลงสนามตอน fanfare แล้วก็พอกด EVO ปั๊บ มันจะบวก1บวก0ให้กับมอนเผ่า pixie บนสนามของเราทั้งหมดเลย Basically มันก็ทำให้พวกตัว fairy บนสนามเราเนี่ยมันกลายเป็น 2-1 ที่มี rush ครับ ก็คล้ายๆกับไอ้ตัวเซอร์โคเนียของไอ้ตัวรอยอนนะเนาะ เซอร์โคเนียเป็นร่ายสีเหมือนกัน แล้วลงมาก็ EVO แล้วสามารถที่จะ buff ทั้งสนามได้เหมือนกัน แล้วก็ได้ Knight 2ตัวด้วยที่ stat 2-2อันนั้นคือเซอร์โคเนียนะ ส่วนไอ้ตัวซินเทียเนี่ยมันจะดีกว่าเซอร์โคเนียนิดนึงตรงที่ว่ามันเสก fairy 2ตัวทันทีเลย ตรง fanfare เนี่ยเนาะ นั่นหมายความว่าต่อให้ไม่ต้อง EVO ไปเนี่ย ใบนี้มันก็เก่งอะในตอนช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกมอะเนาะส่วนตอน late game มันก็จะไม่ค่อยมี Impact ขนาดนั้นครับ ก็ประมาณนี้กับตัวซินเทีย แล้วก็ใบต่อมาไอ้คาเนเลีย Afterglow Darkness เป็นใบทองของ Nemesis เนาะ fanfare บอกว่าเสก Gear of Remembrance ขึ้นมือ ก็คือไอ้ใบฟ้าเนี่ยที่เอาไว้ประกอบกันดั้มเนี่ยครับ แล้วก็ Evo เลือก Artifact Follower หนึ่งตัวบนมือเรา แล้วให้ตัวนั้นเนี่ยได้ taunt ได้วอร์ดเนี่ย แล้วก็ไอ้มันจะไม่ตายจากผลของการ์ดครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเสกไอ้ เทคอันนี้ให้กับกันดั้มเนี่ยกันดั้มก็จะไม่โดนเบน trade ตาย ก็ดีก็ดีแล้วก็ไอ้มันจะมีอีกเป้าหนึ่งที่ผมว่ามันก็เป็นเป้าที่ดีก็คือตัวอัลฟาเนี่ยเนาะ คืออัลฟาเนี่ยมันทำออกมาได้ง่ายครับแล้วก็ตูดมันใหญ่กว่าเพื่อน ตัวเนี่ยตูด3ตัวเนี่ยตูด4ส่วนไอ้อัลฟาเนี่ยตูด5เนี่ยเนาะมันก็ เหมาะที่จะเสก taunt ให้กับมันนะครับแล้วก็มันได้ heal ด้วย ก็นั่นแหละเนาะมี2เป้าที่ดีก็คืออัลฟาและกันดั้มครับแล้วก็ ไอ้ใบต่อมา อันนี้เป็น legend ของไอ้บิชอปเนาะไอเทล ไอเทล Guardian of Heaven เป็นไอเทลเวอร์ชันใหม่ครับของเกมภาคเก่าเนี่ยเอฟเฟกของตัวเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่า ลงตัวนี้ไปแล้วมันจะเสกเพื่อนออกมาจากใน deck ได้ใบนี้ก็ไม่ต่างกันครับเพราะใบเนี่ยมันมี text ที่ fanfare summon เพื่อน3ตัวที่ชื่อต่างกันออกมาจากใน deck ของเราเนี่ยเนาะที่เพื่อนพวกนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นคอร์ส3หรือว่าต่ำกว่าครับ ตัวนี้มี taunt ด้วยก็เล่นกับวิลเบิร์ตได้แล้วก็ตอน Super Evo ไปเนี่ยมันจะให้ ทั้งบอร์ดของเราเนี่ยได้บวก0บวก2แล้วก็ได้กันเล็งด้วยได้ออร่าด้วยครับถือว่าดีคือถ้าเกิดว่าคุณลงวิลเบิร์ตไปแล้วเนี่ย แล้วได้เทคอันนี้ต่อ ตัว taunt ของคุณอ่ะมันจะตูดใหญ่มากอ่ะ แล้วมันมีกันเล็งด้วยถ้าเกิดว่าคุณไปเจอ deck แบบ ไอ้วิชอะไรพวกเนี้ยเขาก็ปวดหัวเนาะเพราะว่าวิชเนี่ยมันไม่ชอบไอ้การที่มันมีเทคกันเล็งอะครับอะไรประมาณนั้น ก็เป็นใบที่เก่งอะวิลเบิร์ต curve 6วิลเบิร์ต curve 6ใบนี้ curve 7ประมาณนั้นเนาะ น่ากลัวอยู่ครับน่ากลัวอยู่ แล้วก็ อันต่อมา Agnes อันนี้ก็เป็น Agnes เวอร์ชันใหม่เนาะภาคเก่าเนี่ยมีเวอร์ชันเดียวนะ ติด storm เหมือนกันด้วยครับแต่ของภาคเก่าเนี่ยมันจะลดคอตัวเองได้ ส่วนใบนี้ลดคอตัวเองไม่ได้แต่มี stat 3-4 เนาะเป็นกาย5ที่มี storm แล้วก็มี text strike ที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามี amulet 2ใบบนบอร์ดเราเนี่ยมันจะสามารถทำลายมอนฝั่งตรงข้ามแบบ random ได้ Destroy a random enemy follower other than the opposing one ไอตัว text taunt เนี่ยก็คือ เวลามันไป trade ใส่อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันมี มอนอีกตัวหนึ่งอยู่บนบอร์ดฝั่งเขาอะไอใบเนี่ย มันจะไม่ทำลายไอตัวที่มัน trade อยู่แต่มันจะไปทำลายไอตัวที่ อยู่ข้างๆไอตัวที่คุณกำลัง trade อะครับ มีมอน A เนี่ยเนาะตัวนี้ไป trade มอน A แล้วมีบอล B อยู่ข้างๆไอ้ใบเนี่ยไอตัวเทคเนี่ยมันก็จะทำลายไอตัวมอน B ประมาณนั้นครับอันนี้คือเท่าที่ผมอ่านแล้วเข้าใจอะนะ ก็ รอดูแล้วกันในตอนที่มันลงสนามว่าแบบมันจะทำงานแบบนั้นจริงไหม แล้วก็ใบต่อมา Charon Stygian Watcher เป็น ร่าย5ของไออันนี้ อะไรนะ Nightmare ของ Abyss เนี่ยเนาะ Fanfare บอกว่า Reanimate 2 แล้วก็ Reanimate 1 Reanimate ก็คือชุบอ่ะ ชุบตัว cost 2แล้วก็ cost 1ครับ แล้วก็ เมื่อใดก็ตามที่ Ally Follower เข้าสนามมาด้วย Reanimate Effect อะจะให้ตัวพวกนั้นน่ะได้ taunt ด้วยครับก็คือไอ้พวกเนี้ยที่ชุบมาน่ะมันก็จะได้ taunt นะเนาะแล้วก็มี Text Super Evo ที่เราจะได้ Text Leader ครับได้ Crest เนี่ย Crest อันนี้อยู่2 turn เขาดาว2บอกว่าในตอนเริ่ม turn คุณจะ Reanimate 3 ไอตัวการ์ดใบเนี่ยผมนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ตอนที่มัน spoil มาใหม่ๆในวันเนี้ยเนาะว่าแบบไอมีอะไรที่มันคุ้มๆบ้างที่มันจะชุบอะ เพื่อนผมที่เล่น Abyss นะมันก็บอกว่ามันก็พอมีอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น เออคือ มันจะมีพวกแบบ อะไรอะผมขอเปิดดูก่อนนะผมเองก็จำไม่ได้ครับไอตัว Abyss เนี่ย มันจะมีตัว อันเนี้ยหรือว่าอันเนี้ยหรือว่าอันเนี้ยที่เป็นร่ายสองอะเนาะส่วนร่ายหนึ่งมันจะมีแค่ค้างคาวมั้งกับไอตัวนี้ เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับส่วนร่ายสามก็จะมีอันนี้ แต่ผมรู้สึกว่า ร่ายสามที่มันมีในตอนเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มที่จะแบบชุบมานะ เออ คือถ้าเกิดว่ามีร่ายสามที่แบบติด storm อะมันอาจ จะดีกว่านี้กับไอตัวเทคนี้ครับก็ต้องรอดูว่าในแพ็กใหม่เนี่ยมันจะให้ตัวแรงๆร่ายสามมาหรือเปล่าถ้าให้มาก็ดีครับมันจะ combo กับไอตัว ไออันนี้ได้ดี คือไปเนี่ยโดยตัวมันเองอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่ว่า มันขึ้นอยู่กับ pool การ์ดอ่ะที่มันจะชุบได้เนาะ โอเคก็ move on ไปเนปจูนเนาะเนปจูน อันนี้เป็นร่ายเจ็ด ร่ายเจ็ดได้5-5เนาะโอเค เป็นทองของ Dragon Fanfare ได้ Text Leader ได้ Crest จากนั้น summon 2 copy of Orca Ocean Orca เนี่ยเนาะOcean Orca คือ222ตัวนี้ครับที่ ตัวมันเนี่ยมี rush ด้วยออก้าตัวนี้มี rush ด้วยเนาะภาคเก่าไม่มี rush นะครับภาคเก่าเนี่ยมันเป็นวานิลา22เลย แล้วก็ ตัวเนปจูนเนี่ยมี taunt เนาะมี text Super Evo ด้วยว่า summon 2 copy of Ocean Orca โอเคFanfare รวมกับ Super Evo ก็จะได้ออก้า4ตัวเนาะ ใน curve 7แล้วก็ตัว Text Leader เนี่ยที่มันให้ตรง Fanfare เนี่ยบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ Marine Follower เข้าสนามมาก็จะให้ heal 1ใส่ Leader คุณ Marine Follower เนี่ยก็จะมีออก้าตัวเนี้ยแล้วตัวหนึ่ง basically ถ้าเกิดว่าคุณลงตัวนี้มา แล้วSuper Evo อีกเนี่ยคุณจะได้ heal 4ครับแล้วก็ผมขอเช็คหน่อยว่าไอตัว ของโอโตฮิเมะ มันติดอันนี้หรือเปล่าติด trait ไอ อันนี้ไหม Marine ไหมโอเค ติด trait Marine เนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเซตตาลปัตรไว้แล้ว curve 10คุณลงเนปจูนอะ แล้วคุณกดตาลปัตรโอโตฮิเมะต่อเนี่ย คุณจะได้ฮิว5ตอน curve 10ซึ่ง มันก็ curve 10อะเนาะมันก็แบบ ไม่ได้ทำบ่อยขนาดนั้นครับแต่ก็ดีอะค่อนข้างโอเค แล้วก็ อันต่อมาใบสุดท้ายละสวาย Symphonic Heart เป็นร่าย5ของไอเนมิซิสที่แฟนๆบอกว่าเสกวิกตอเรียวิกตอเรียคือไอ้นี่361แล้วก็ตัวมันเนี่ยมันจะมี rush ด้วยไอ้วิกตอเรียนะเนาะ วิกตอเรียมี rush เป็น trait puppetry แล้วก็ follower strike จะยิง X ใส่ ตัวที่มัน trade X เนี่ยเท่ากับ พลังโจมตีของ follower ตัวนี้ครับก็คือ trade ใส่ไว้สักอย่างมันก็จะยิง6ยิงทำ damage 6ไปก่อน ก่อนที่ตัวมันจะไปกระแทกใส่หน้าตัวที่มัน trade แล้วเนาะครับ ก็ค่อนข้างดี แล้วก็ มีเทคอันนี้ด้วยของไอตัวสวายเนี่ย ไม่ได้ว่าตามที่ Ally Puppetry เข้าสนามมา จะให้ตัวนั้นได้ taunt ด้วย โอเค นั่นหมายความว่า drop curve 5ไป วิกตอเรียมันจะมี rush แล้วก็มี taunt ครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใบนี้มัน อยู่รอดแล้วคุณได้ลงออคิดต่อเนาะ ไอ้พวกตัว puppet ที่ออคิด super evo แล้วเสกมาเนี่ย ไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็จะติด taunt ไปด้วย ถ้าเกิดว่ามันได้ยืนคู่กันกับออคิดนะเนาะ ก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ ครับกับไอ้ตัวสวายอันนี้ ก็เป็นตัวที่บังคับเคลียร์ค่อนข้างดีค่อนข้างดี โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากมายเท่าไหร่ คือมันไม่ได้มีอะไรพูดถึงเยอะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ค่าขนมผมเนี่ย ก็สามารถจะ member หรือว่า Super Chat Super Thanks ก็ได้ หรือว่าจะ member ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ